เหรียญแปลกๆเหรียญผิดเนื้อบางเหรียญรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ 5,000 บาทเลยนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวเหรียญบางส่วนละกันนะครับที่มีนักสะสมเขาตามหาแล้วก็มีการพบเจอมีการลงมาโพสต์โชว์ในกลุ่มซื้อขายในกลุ่มเหรียญนะครับก็ลองมาแนะนำแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ลองศึกษาแล้วไปค้นหาดูนะครับเหรียญในลักษณะแบบนี้เป็นเหรียญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับประมาณว่าเป็นเหรียญลองพิมพ์เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต เป็นเหรียญผิดเนื้อนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างบางส่วนละกันที่ผมพอจะมีตัวอย่างนะครับเอาเฉพาะที่ผมมีก่อนละกันนะครับมาดูเหรียญแรกนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญลองพิมพ์นะครับ เหมือนกับว่า เนี่ยเอาเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ5บาทคุดเฉียงนะครับเอาเหรียญตัวเปล่ามาลองตีเหรียญบล็อกของเหรียญที่ระลึกนะครับวาระ200ปีรัตนโกสินทร์นะครับอันนี้คือเอาตัวอย่างมาให้ชมนะครับใครที่มีเหรียญในลักษณะแบบนี้ สามารถถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมดูได้นะครับถ้าผมดูแล้วดูดีดูแท้นะครับดูที่มีดูแล้วมีโอกาสที่จะเป็นเหรียญแท้ผมประเมินราคาให้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญในลักษณะเหรียญลองพิมพ์ลองตีนะครับหรือว่า เป็นเหรียญผิดเนื้อเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญในลักษณะของเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับ แบบนี้นะครับก็ลองถ่ายรูปส่งมาดูนะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญผิดเนื้อนะครับปกติเหรียญ10บาทเนี่ยจะเป็น2สีนะครับ นี่นะครับปกตินะครับ เหรียญ10บาทจะเป็น2สีแบบนี้นะครับแต่ว่ามีการพบเจอเหรียญ10บาทที่เป็น ผิดเนื้อนะครับปกติเป็น2สีแต่ว่ามีเหรียญผิดเนื้อเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลล้วนเนื้อทองแดงหรือว่า เนื้อแบบต่างๆนะครับก็ใครที่มีสามารถถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูได้นะครับเป็นเหรียญ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีราคานะครับบางเหรียญอาจแพงถึงหลักหมื่นนะครับต้องดูที่ ลักษณะของความผิดพลาดแล้วก็ความหายากด้วยนะครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะครับคือเหรียญแปลกๆเหรียญแบบเนี้ยมันมีเยอะนะครับมีเยอะกว่าที่ผมนำมาให้ชมนะครับผมไม่ได้มีทั้งหมดนะครับใครที่มีหรือว่า ประมาณเนี้ยนะครับสามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับหรือว่า ถ่ายรูปเอามารีวิวแบ่งปันกันชมใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะขายก็เดี๋ยวมีราคาให้นะครับ เป็นเหรียญในลักษณะเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเหรียญผิดพลาดเหรียญปั๊มเบี้ยว เหรียญลองพิมพ์ลองปั๊มนะครับหรือว่าเป็นเหรียญผิดเนื้อในลักษณะแบบนี้นะครับก็ลองถ่ายรูปส่งมาดูนะครับอาจแพงถึงหลักหมื่นนะครับบางเหรียญนะครับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับเหรียญหมุนเวียนถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญปั๊มเบี้ยวก็อาจจะเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับเนี่ยถ้าเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับใครมีก็ลองส่งมาดูนะครับรับซื้อสูงสุดหลักหมื่นนะครับเหรียญในลักษณะของเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเหรียญปั๊มเบี้ยวเหรียญผิดเนื้อเหรียญลองพิมพ์นะครับใครมีก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูได้นะครับ